ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ด่วนเลยโต๊ะเล็กไทยแยกทางกับทางปูปิสแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเกิดข่าวช็อกวงการโต๊ะเล็กไทยกันอีกครั้งนะฮะหลังปูปิสแยกทางจากทางเป็นเป็นกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยเผยเจ้าตัวเตรียมไปรับงานคุมทีมเบนฟิก้าทีมดังในลีกโปรตุเกสเป็นที่เรียบร้อย โดยการเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยได้มีรายงานมาว่าได้แยกทางกับทางโคเซ่มาเรียปาซอสเมนเดสหรือปูปิสหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลไทยหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในการคัดฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่แข่งขันอยู่ที่ ยู เอ อี ที่ผ่านมา โดยทางปูปิสนั้นมีข่าวเตรียมจะย้ายไปรับคุมทีมเบนฟิก้าทีมในลีกโปรตุเกสทีมฟุตซอลไทยเตรียมหากุนซือคนใหม่ที่จะมาใช้ในศึกฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียกันต่อไป ขณะที่ทางคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็ประธานฝ่ายพัฒนาการฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดได้ชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยโฮเซมาเรียปาซอสเมนเดสหรือที่เราเรียกปูปิสนะฮะมาว่าโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยในขณะนี้ทำให้มีการดำเนินการเตรียมทีมฟุตซอลทีมชาติไทยในช่วงปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันมีความยากลำบากเลยนะมีข้อจำกัดและก็เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานของผู้ฝึกสอนทั้งในและก็นอกสนามซึ่งส่งผลกระทบต่อแผนงานและตัวของปูปิสก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว อย่างไรก็ตามจากการแลกเปลี่ยนความคิดนะฮะระหว่างผมและก็ปูปิสนั้นเพื่อให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วจึงได้บรรลุข้อตกลงเพื่อยุติสัญญาซึ่งเป็นความยินยอมด้วยกันทั้งสองฝ่ายอีกทั้งเปิดโอกาสให้กับทางปูปิสนั้นไปแสวงหาความท้าทายใหม่ๆโดยผมขอขอบคุณ ปูปิสที่ทำผลงานร่วมกันมาสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมและก็เป็นที่ประจักษ์ให้กับวงการฟุตซอลไทยรวมทั้งผลงานที่นำพาทีมชาติไทยผ่านเพลย์ออฟไปฟุตซอลโลกเป็นสมัยที่หกได้สำเร็จถือว่าปูปิสนั้นได้พาฟุตซอลไทยนั้นถึงจุดหมายก่อนจะจากกันด้วยความเข้าใจในโอกาสนี้ผมขออวยพรให้ปูปิสโชคดีและก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพของเขาในอนาคตอันใกล้นี้ นั้นผมเป็นได้ว่างานนี้ที่สื่อออกมาตีข่าวก่อนหน้านี้ว่าปูปิสนั้นจะโดนทางเบนฟิก้าทีมของทางโปรตุเกสนะครับผมดึงตัวไปร่วมทีมก็เป็นเรื่องจริงนะครับและตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เราคาดคิดเอาไว้ ก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะผมบอสปูปิสก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยโต๊ะเล็กกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ จะไหวไหมเนี่ยอุ้มถ้าจะลุ้นแชมป์เจลีกอีกหนึ่งสมัย โดยงานนี้นะผมเดินหน้าเก็บแต้มอย่างต่อเนื่องสำหรับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยอดทีมจากในลีกฟุตบอลเจลีกวันของญี่ปุ่น หก เกมหลังในลีกไม่ปราชัยให้กับทางคู่ต่อสู้เลยด้วยผลงานชนะไป ห้า เสมอ หนึ่ง ยิงไป เก้า เสียเพียงแค่ สาม ประตูจนภาพรวมของทีมขยับมารั้งรองจ่าฝูงของลีกด้วยผลงานรวมลงเล่น สิบเก้า นัดมีทั้งหมด สี่สิบสาม แต้มผลงานชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สอง ยิงทั้งหมด สามสิบเจ็ด แต้มเสียทั้งหมด สิบหก ประตูตามหลังจ่าฝูงปัจจุบันอย่างทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ถึง สิบสอง แต้มแต่ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสยังมีเกมในมือน้อยกว่าจ่าฝูง สอง เกมที่สำคัญยังมีเกมที่ต้องลงพบกับทางนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด อีกนะ แม้ว่าทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นจะเคยพ่ายแพ้ให้กับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ในเลกแรกมา ศูนย์ต่อสอง ในนัดเปิดฤดูกาลอีกทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นต่างชาติรวมไปถึงกุนซือใหญ่อย่างทางอังเก้ปอสเซโคกูก็โบกมือลาไปคุมทีมเชลติกในสกอตแลนด์แล้วโดยโอกาสของการลุ้นแชมป์ของสโมสรต้นสังกัดอุ้มธีราทรบุญมาทันยังไม่ปิดลงเสียเลยทีเดียวนะฮะแม้ว่าแต้มจากห่างกันสุดกรูก็ตามเพราะตามสถานการณ์เวลานี้คาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นมีโปรแกรมการแข่งขันทั้งฟุตบอลถ้วยเอเชียและฟุตบอลในประเทศค่อนข้างจะซุกเพราะเหลือทั้งโปรแกรมฟุตบอลเจลีกลูวานคัพเอ็มเพอเรอร์คัพและก็ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกขณะเดียวกันผู้เล่นในทีมก็มีภารกิจติดทีมชาติอย่างต่อเนื่องทั้งทีมชุดโอลิมปิกเกมและก็ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียโดยมารินอสเองเหลือเพียงสมาธิกับทางฟุตบอลเจลีกเท่านั้นมีเกมเหลือในมืออีกจำนวนกว่าแค่ สิบเก้า เกมเท่านั้นครับ โดยโปรแกรมฟุตบอลเจลีกหนึ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก็จะมีการแข่งขันดังต่อไปนี้เริ่มจากวันที่ สิบ กรกฎาคมพบกับทางอวิสปาฟุกุโอกะ วันที่ หก สิงหาคมพบกับทางกัมบะโอซาก้าวันที่ เก้า สิงหาคมพบกับทางชิมิสึเอสเพาวันที่ สิบสอง สิงหาคมพบกับทางนาโกย่าแกมปัส วันที่ สิบห้า สิงหาคมพบกับทางโออิตะทริตะ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพบกับทางเบลกันตะเซนได วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมพบกับทางซังันทุสึ วันที่ แปด สิงหาคมพบกับทางคาชิมะแอตเลอร์ วันที่ สิบเอ็ด กันยายนพบกับทางซานเวเช่ฮิโรชิมา วันที่ สิบแปด กันยายนพบกับทางนาโกย่าแกมปัส วันที่ สิบห้า กันยายนพบกับทางโยโกฮาม่า เอฟซี วันที่ หนึ่ง ตุลาคมพบกับทางชนันเบมเร่ วันที่ สิบหก ตุลาคมพบกับทางคอนซาเลซัปโปโร วันที่ สาม ตุลาคมพบกับทางเซเรโซโอซาก้าและวันที่ สามสิบ ตุลาคมนั้นพบกับทาง เอฟ ซี โตเกียวนั่นเองเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าโกอุ้มของเรานั้นจะไหวไหมในโปรแกรมในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ การท่าเรือหมดลุ้นเข้ารอบ เอ ซี แอล หลังเจ๊าคิตฉีไป หนึ่งต่อหนึ่ง โดยงานนี้สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี เก็บเพิ่มได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นหลังเสมอกับทางคิตฉี เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ทำให้ลงสนามไป ห้า นัดมีแค่ ห้า แต้ม ส่วนคิตฉี เอส ซี มี สิบ แต้ม ทำให้การท่าเรือนั้นหมดลุ้นเข้ารอบต่อไปอย่างแน่นอนอยู่แล้วในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด กลุ่ม เจ ที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด กลุ่ม เจ นัดที่ ห้า นะฮะ ที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียม เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมอันดับ สาม ของกลุ่มที่มี สี่ แต้มจากทั้งหมด สี่ นัด พบกับทางคิชชี เอส ซี ทีมจากฮ่องกงที่อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่ม มี เก้า แต้มจากทั้งหมด สี่ นัด โดนทั้ง สอง ทีมยังมีลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยกันทั้งคู่นะ โดยการท่าเรือ เอฟ ซี ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หากชนะใน สอง นัดที่เหลือ ทั้งชนะคิชชี เอฟ ซี และก็ชนะกวางโจว เอฟ ซี ในเกมสุดท้าย และลุ้นให้คิชชี เอฟ ซี แพ้ทั้ง สอง นัดท้ายเช่นเดียวกัน ซึ่งการท่าเรือ เอฟ ซี นั้นจะมี สิบ แต้ม จบอันดับ สอง ของกลุ่มด้วยผลงาน สิบ นัด แต่ลุ้นเหนื่อยที่จะต้องเป็นที่ สองดีที่สุดนะฮะ ใน สามใน ห้า กลุ่ม เนื่องจากที่ สอง ในกลุ่มอื่นนั้น มีลุ้นเข้ารอบตอนนี้ก็จะมีแต้มจ่ออยู่ทีมละ เก้า หรือ สิบ คะแนน เป็นที่เรียบร้อย แถมยังเหลือเกมในมืออีกถึง หนึ่งถึงสอง นัดกันอีกด้วย ขณะที่ทางฝั่งคิชชี เอส ซี นั้นมีโอกาสเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยเช่นเดียวกัน หากชนะการท่าเรือ เอฟ ซี จะทำให้ขยับขึ้นมาเป็น สิบสอง แต้มตามหลังเซเลโซซาก้า จากฝูงของกลุ่มอยู่แค่แต้มเดียว แม้เกมสุดท้ายจะต้องเจอกับทางเซเลโซซาก้าถือว่ามีโอกาสเข้ารอบทั้งคู่เช่นกัน ไม่ว่าทีมไหนจะจบที่หนึ่งหรือที่สองของกลุ่มก็ตามที โดยกันนี้เริ่มครึ่งแรกนะผมเราจะเป็นเดยัน ดามยานโนวิชนะฮะศูนย์หน้าของคิชชีคนเดิมโฉบโขกจากลูกเตะมุมริมซ้าย แต่บอลยังเข้ามือวัชระบัวทองได้ด่านการท่าเรือยังเซฟเอาไว้ได้ สิบนาทีต่อมาจอห์นบาโจตั้งป้อมซัดไกลนอกกรอบด้วยซ้าย ยังโดนบอลไม่ดีบอลหลุดออกไปไกล ต่อมาศิวกรจากคูประสาทโดนเดยัน ดันยานโนวิชสกิดล้มนอกกรอบ ผู้ตัดสินฟีฟ่าเกาหลีใต้เป่าให้เป็นฟรีคิกกับของการท่าเรือ เอฟ ซี ก็จะได้เป็นประกรณ์เปรมพักนะฮะเป็นคนปั่นฟรีคิกด้วยขวาเข้าไปอย่างสวยๆสดงดงาม ช่วยให้การท่าเรือนั้นขึ้นนำคิชชี เอส ซี ไป หนึ่งต่อศูนย์ แบบน่าเหลือเชื่อ สิบเจ็ดที่ต่อมาคิชชีก็ได้ลูกเตะมุมทางฝั่งขวา บอลมาเข้าหัวแมทธิวออลมงเสียบเสาไกลเข้าไป ช่วยทำให้ทางคิชชีนั้นเอาคืนตามตีเสมอได้ หนึ่งต่อหนึ่ง แต่แล้วนะผม สามสิบนาทีต่อมานะฮะ ดาบิดโปรเซล่า กัปตันทีมการท่าเรือ เติมสูงขึ้นไปชาร์จบอลเข้าประตูจากลูกฟรีคิกริมขวา บอลเข้าไปแล้ว แต่ไลน์แมนฟีฟ่าเกาหลีใต้ยกธงเป็นลูกล้ำหน้า สกอร์ยังเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง นาที สิบสองนะผมคิชชีนั้นเปลี่ยนสำรองรายแรกนะฮะส่งทอมคิมมันลงเล่นแทนเฮริโอที่บาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวจบครึ่งแรกการท่าเรือ เอฟ ซี ยังเสมอคิชชี เอส ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง กลับมาลุยกันต่อในครึ่งหลังนาที สี่สิบแปด นะครับผมเมื่อทางทิตธรอักษรศรีแบ็กซ้ายการท่าเรือ เอฟ ซี เติมสูงก่อนโดนเสียบล้มลงที่กลางสนามผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกฟาวล์ของการท่าเรืออีกครั้ง งานนี้การท่าเรือ เอฟ ซี ได้เปลี่ยนตัวผู้เล่นได้เป็นณัฐวุฒิสมบัติโยธาออกและก็ส่งบดินทร์ผาลาลงมาเล่นแทน คิชชีได้จังหวะสวนกลับเร็วบอลหลุดถึงแมทธิวออลากจี้ถึงหน้ากรอบเขตโทษก่อนจะกดด้วยซ้ายเน้นๆบอลก็ยังไม่เข้ากรอบเช่นเคย นาที หกสิบห้านะผมจอห์นบาโจโดนทำฟาวล์ที่สุดเส้นหลังริมเส้นซ้ายเป็นลูกฟรีคิกของการท่าเรือ เอฟ ซี ปกรณ์เป็นพักคนเดิมเปิดยัดเข้ามาที่เสาแรกเอเลียสเดลเลาะชิงมงกับแนวรับคิชชีแต่ผู้ตัดสินเป่าเป็นการท่าเรือทำฟาวล์ซะอย่างนั้น การท่าเรือ เอฟ ซี เปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยนำจอห์นบาโจออกและก็ปกรณ์เป็นพักออกและส่งชาวริวชะปุยและก็นูรุนศรียาเกมลงมาเล่นแทน เจ็ดสิบหกนาทีต่อมาบอลจากขวาของทางฟิลิปโรลเลอร์นะฮะเปิดลึกมาที่เสาไกลให้กับทางศิวกรจากขุประสาทชะชงนะฮะมงชงให้กับทางโกซุนกิแต่ยังเบาจนเกินไป ช่วงท้ายเกมนะผมการท่าเรือปรับทัพกันอีกครั้งเปลี่ยนตัวผู้เล่นโดยนำโดยศิวกรจากขุประสาทออกและก็ส่งการนรินทร์ถาวรศักดิ์ลงเล่นแทนหลังจากนั้นทั้งคู่ไม่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้จบเกมการท่าเรือ เอฟ ซี เสมอคิชชี เอส ซี เป็นต่อหนึ่งเก็บได้เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นรวมลงสนามห้านัดมีห้าแต้มไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบส่วนด้านคิชชี เอฟ ซี เก็บเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนรวมแล้วมีสิบแต้มหลังรองจากฝูงและก็มีลุ้นเข้ารอบหกทีมสุดท้ายฐานะทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุดในสามจากทั้งหมดห้ากลุ่มกันอีกด้วยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของกลุ่ม J ที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมจะเตะกันในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้คิชชี เอส ซี จากฮ่องกงพบกับทางเซเลโซซาก้าจากญี่ปุ่นและอีกคู่ก็จะเป็นกวางโจว เอฟ ซี พบกับทางท่าเรือ เอฟ ซี ถ่ายทอดสดช่องทาง True Sport เอช ดี สองครับยังไงฝากติดตามพวกเขากันด้วยครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ